นี่เป็นเรื่องของธรรม <coughs> เพราะงั้นขอให้พี่น้องทั้งหลายได้นำธรรมนี้ไปกำกับตน เช่นเรามีเงินมีทองมากน้อยเพียงไรก็ให้เก็บรักษาพิจารณาแยกแยะไว้เงินจำนวนนี้เพื่ออะไรบ้าง เช่น เพื่อการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เราก็แยกไว้เสียประเภทหนึ่ง เพื่อการทำบุญให้ทาน มากน้อยตามความจำเป็นก็แยกไว้เสียประเภทหนึ่ง และเพื่อความจำเป็นอย่างอื่นใดอีกที่เป็นประโยชน์ แก่ตัวของเราผู้หามาก็ให้พยายามเกียรติเอาไว้เกียรติเอาไว้ อย่าใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายให้กิเลสพาใช้นี้จะไม่มีอะไรเหลือติดเนื้อติดตัว เงินทองเข้าของมีมากเท่าไหร่กิเลสไม่พอ <coughs> กิเลสมีความหิวโหยรุนแรง ดิ้นรนตลอดมีแต่อยากได้อยากได้อยากได้กับอยากจ่ายมันก็ไปพร้อมกันมีเท่าไรหมดมีเท่าไรหมด มีแต่กิเลสแต่ไปถลุงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการจับจ่ายไม่มีนอกจากนั้นยังเสียเนื้อเสียตัวเข้าไปเพราะการจับจ่าย ตามกิเลสหลอกลวงก็ได้แต่ผู้มีธรรมในใจนั้นมีมากมีน้อยจะเป็น <coughs> ประโยชน์ไปตามจำนวนที่มีที่หามาได้นั้นแหละไม่ค่อยเสียหายนี่ การประพฤติตัวก็เหมือนกันหน้าที่การงานของเรามีหลายประเภทที่ต่างคนต่างจะทำเพื่อประโยชน์ตนเองและส่วนรวม ก็ขอให้คิดถึงส่วนรวมเป็นเรื่องใหญ่โตที่สุดอย่ามาคิดเห็นแต่เรื่องของเราว่าเป็นเรื่องใหญ่โตจะเป็นมหาโจรทำลายชาติบ้านเมืองในวงราชการต่างๆงานของข้าราชการแต่งาน <coughs> และงานและงานนั้นเป็นงานเพื่อแผ่นดินจึงขอให้คิดถึงเรื่องแผ่นดินมากกว่าเรื่องของตัวเองแล้วการงานทั้งหลายก็จะค่อยสะอาด เก็บหอมรอมริบได้มากได้น้อยก็เพื่อประชาชนสมเจตนาที่เขายกย่องให้เป็นเจ้าเป็นนายเหนือหัวเขา นี่คือธรรม แนบนำไปนั้นเราจะไม่ลืมเนื้อลืมตัวมียศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำขนาดไหนความมีธรรมในใจย่อมไม่ลืมเนื้อลืมตัวไปที่ไหน ประชาชนกราบไหว้บูชานับถือเป็นขวัญตาขวัญใจคนที่มีธรรมในใจ ผิดกันกับคนไม่มีธรรมในใจแล้วเป็นปืนเป็นไฟประจำตัวไปที่ไหนไม่มีใครอยากคบค้าสมาคม ผิดกันอย่างนี้แหละ นี่แหละธรรมอยู่ที่ไหนไปที่ใดถ้าคนมีธรรมจะตายใจ เช่นอย่างพระท่านปฏิบัติตัวด้วยความดีด้วยมีศีลธรรมไปที่ไหนมีศาสดา ติดตาม กิริยากายวาจาใจของตนตลอดไปคือสังรวมในศีลในธรรม คือศีลธรรมเนี่ยพระธรรมก็ดีพระวินัยก็ดีนี่คือองค์ศาสดา เป็นศาสดาแทนเราแทนเราทั้งศาสดาของเราทั้งหลายแทนพระพุทธเจ้าที่ปริพานไปแล้ว ดังท่านประทานไว้แล้วว่า ธรรมที่และวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายแทนเราตถาคต เมื่อเราตายไปแล้วนี่เมื่อผู้บวชมาตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติมีหิริโอตตัปปะ สะดุ้งกลัวต่อบาปต่อกรรมสังรวมตัวอยู่ในธรรมในวินัย ตัวเองก็มีความชุ่มเย็นเป็นสุขภายในจิตใจ ไปที่ไหนคนอื่นได้เห็นได้ยินก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมงคลแก่เขาตลอดไป นี่เราผู้มีธรรมเป็นอย่างนั้นแนะนำสั่งสอนใครเขาก็เชื่อถือเพราะเรามีความเชื่อถืออยู่ในตัวของเราแล้ว ถ้ามีแต่แต่กิเลสมาแฝงอยู่ภายในใจแล้วไปที่ไหนเราก็เดือดร้อนภายในใจของเราเพราะศีลธรรมไม่ดีรักษาตัวไม่บริสุทธิ์ไปที่ไหนตัวเองก็ระแวงแคลงใจ คนอื่นเขาก็ไม่ไว้ใจนี่ทำให้เสียถ้าทำขาดภายในใจเพราะฉะนั้นจึงขอให้มีธรรมภายในใจทุกคนจะเท่ากับเป็นผู้มีศาสดาหรือเดินตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกฝีก้าวที่มีสติสังรวมระวังตนอยู่ในศีลในธรรม จะเป็นผู้มีความอบอุ่นชุ่มเย็นการบำเพ็ญ สมาธิเมื่อศีลมีความบริสุทธิ์อยู่แล้วอบอุ่นการบำเพ็ญสมาธิ คือความเยือกเย็นภายในจิตใจก็จะเย็นทางฆราวาสก็เหมือนกันไม่มีตั้งแต่พระอย่างเดียวเพราะฆราวาสนั้นแหละตัวยุ่งเหยิงมากที่สุดไม่มีใครเกินฆราวาสหน้าที่การงานนั้นหน้าที่การงานนั้นหน้าที่การงานยุ่งเหยิงวุ่นวายนั่นแหละมันมากวนเรา จนกระทั่งไม่มีเวลาเวลาที่จะบำเพ็ญคุณงามความดี ทำความสงบใจได้ก็เพราะกิเลสตัวฟุ้งซ่านรำคาญตัวหิวตัวโหยตัวดีดตัวดิ้นมันพาดีดพาดิ้นไปทางโน้นทางนี้ตกห้าทวีปห้าทวีปกลับมาถึงบ้านก็มีแต่ลมหายใจฟอดฟอดความดิบความดีไม่มีติดตัวสมบัติเงินทองหามามากน้อยกิเลสเอาไปถลุงหมดถ้าเป็น คนที่มีกิเลสหนาหนาทางกามราคะด้วยแล้วไปที่ไหนเอาไปหาบำรุงเขาทั้งนั้นแหละ ผู้ชายนี่ตัวสำคัญมากมันจะไปบำรุง ผู้หญิงอีหนูอีหนูนั่นแหละตัวสำคัญเมียอยู่กับบ้านกับเรือนอกจะแตกเพราะเหตุไรเพราะอีกฝ่ายหนึ่งก่อเหตุร้ายเอาไฟมาเผาหัวอกอีกฝ่ายหนึ่งนี่ท่านจึงว่ามีบาปกรรมอันหนักหนามากทีเดียวไฟมาเผากัน มีมีครอบครัวแล้วเรียกว่ามีที่ยึดที่ถือมีที่ตายใจแล้วทั้งฝ่ายสามีและภรรยาให้มีความสุจริต ต่อกันมีความจงรักภักดีต่อกันมีอะไรถึงไหนถึงกันผัวกับเมียเท่ากับหัวใจอันเดียวกัน ต่างคนต่างไว้วางใจกันแล้วไปทำงานที่ไหนเรียกว่าเป็นผู้มีธรรม ไม่ยินดีในหญิงอื่นชายอื่นท่านเรียกว่าอปิชตา <coughs> คือความมักน้อยจะมีหญิงเต็มโลกมีชายเต็มโลกก็ตามนั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ผัวเราเมียเราผัวเราเมียเรามีหญิงคนเดียวชายคนเดียวนี่เท่านั้นท่านเรียกว่าอปิชตา <coughs> มีความปรารถนาน้อยปรารถนาน้อยมีผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้น อันนี้ งามมาก เย็นมาก <coughs> พระพุทธเจ้าสอนฆราวาสให้อยู่ในความพอดีพอดีเพื่อประสานน้ำใจกันให้มีความอบอุ่นเป็นสุขสมกับว่าได้คู่พึ่งเป็นพึ่งตายกันมา <coughs> หายใจ หายใจร่วมกันจะมีตั้งแต่ความสุขความเย็นใจจะทุกข์บ้าง สุขบ้างมั่งมีบ้างจะจนบ้างไม่เป็นไรนั่นเป็นสิ่งภายนอกขอให้หัวใจฝากเป็นฝากตายกันได้นี่เรียกว่าธรรมถ้าผัวก็มีธรรมเมียก็มีธรรมครอบครัวเย่าเรือนก็เย็นผัวก็เย็นเมียก็เย็นไม่มีอะไรเกินธรรมนี่เลยถ้าเอากิเลสเข้าไปแทรกดูสิผัวไว้ใจเมียไม่ได้เมียไว้ใจผัวไม่ได้นั่นก่อนนรกทั้งเป็นขึ้นในหัวอกอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว เมียก็นอนไม่หลับจะเป็นจะตายเดือดร้อนวุ่นวายผัวก็นอนไม่หลับต่างคนต่างมีหัวใจด้วยกันรักสงวนกันไม่มีอะไรจะรักสงวนมาก ยิ่งกว่าระหว่างผัวเมียรักสงวนกันจึงขอให้เห็นใจกันในการรักสงวนกันอย่าไปหารักคนนั้นคนนี้ซึ่งนอกจากขอบเขตที่